วันนี้คงยังไม่ทันหรอกเพราะว่ามันคงดึกแล้ว
อืม ไม่บ้านอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร แต่พรุ่งนี้เวลาเราจะออกนี่เราต้องเติมมันนะดิ
ใช่ครับต้องเติมเพราะเรา เดี๋ยวเราวิ่งไปไกล
อืม น้ำคิดน้ำยาออกมาแล้ว
ที่ต้องเปิดตัวนี้เติมเลยนะพี่
เหรอ
ครับเพราะว่ามันตอนมัน
แต่พรุ่งนี้พี่จะพี่จะออกพี่ต้องเติมตัวนี้เลยเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ดูดไปเหรอ
ใช่แล้วเปิด ครับก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันโดดไหม
มันหดไหมน้องว่ามันลดไหม น้องว่ามันลด
ตอนนี้มันยังไม่นั่นหรอกเพราะตอนนี้มันยังเต็มอยู่
อืม โอเค
ว่าไอ้หม้อน้ำนี่มันยังเต็มอยู่มันยังไหลออกไม่เยอะหรอกเพราะเติมไปเยอะอยู่
อืมอืมอืมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่วิ่งออกไปพรุ่งนี้วันอะไรวะเขาเขาไปไปไปเอ้นั่นกันหรือยังไม่รู้ปีใหม่อ่ะ
เราปิดเหรอ
ฮะ
เราก็ปิดที่ใหม่นะ ทีนี้ยี่สิบเก้า
ยังเนาะพรุ่งนี้ยังได้อยู่เนาะ
ตรงนี้นะครับ
งั้นเคลียร์นี้ก่อน เดี๋ยวบ้านพี่อยู่ซอยเจ็ดสิบทันอยู่ ยังทันอยู่ อ่ะไม่ต้องทอนขอบคุณมากนะคะ
ครับ